เท่ากับด้าน TB ด้าน GA เท่ากับด้าน TA ด้าน BA เท่ากับด้าน BA
ค่ะ
ดังนั้นสามเหลี่ยม GBA เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม TBA โดยใช้ความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน
โอเคปรบมือให้เพื่อนอีกครั้งค่ะ
ด้าน SS เท่ากับด้าน SF ด้าน SI เท่ากับด้าน FI ด้าน IH เท่ากับด้าน IH เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม SFI เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม SSI โดยใช้ความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน
TM เท่ากับด้าน NP ด้าน TA เท่ากับด้าน NA ด้าน MA เท่ากับด้าน BA เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม TMA เท่ากันทุกประการสามเหลี่ยม NP โดยใช้คุณสมบัติด้านด้านด้าน
โอเค
ด้าน AK เท่ากับด้าน IK ด้าน AT เท่ากับด้าน IT ด้าน KT เท่ากับด้าน TK เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม AKT เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม IKT โดยใช้ความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน
โอเค